สามสองหนึ่ง ไป ไปสู้ๆ อืม เฮ้ยมันแซงไปได้ไงวะ มันแซงมา แซงไป กูก็มาอีกคัน ฮ่า แก พวกสองคนแกไม่รอดกูเลย เฮ้ย เอาแล้วนะ เอารถจะติดแล้วนะเว้ยเอารถติดแล้วด้วย เอารถจะติดแล้ว เอารถจะติดแล้ว เอาเลย จับเลย เอาเลย โอ้โหแม่งแซงกูขนาดนี้แล้วมึงจังถึงเส้นชัย ใช่ไหม บิ๊กไบค์ ใช่เพื่อน เออจริง ไปละนู่นนะ โอ้โหแม่งออกนอกโลกไปแล้วมั้ง สี่ร้อยห้าร้อยไปแล้วใช่ไหม บิ๊กไบค์ใช่ โอ้โห แม่ง ทะลุนอกโลกไปแล้วมั้ง โลกแตก ทำไมแม่งแรงจังวะแค่ สามร้อยหนึ่งอีก ใช่ไหมลาโบร ใช่ อืมเราก็อย่างเหมือนกันนะ สาม รถบิ๊กไบค์อย่างเราเนี่ย รถบิ๊กไบค์อย่างเราเนี่ย ของฉันอ่ะสามร้อย สามสิบ ของนายเหรอสามร้อย ห้า ของมันอ่ะ สามร้อยหนึ่ง ถ้ารถต่างๆรวมกันก็ได้เป็น หนึ่ง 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 หนึ่งพันความเร็วใช่ไหมเรมโบ ใช่ เออเหนื่อยใจจริงๆ